ໂທດປະຫານຊີວິດ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາລົມກັນກ່ຽວກັບໂທດປະຫານຊີວິດໃນລາວ ມາດຕາ ຫ້າສິບເອັດ ກົດປະມວນກົດໝາຍອາຍາສະບັບປັບປຸງແກ້ໄຂປີ ສອງພັນສິບເຈັດ ກຳນົດວ່າ ໂทດປະຫານຊີວິດແມ່ນມາດຕະການພິເສດຂອງການລົງໂທດ ທີ່ລົງໂທດໃສ່ຜູ້ກະທຳຜິດໃນສະຖານໜັກເປັນພິເສດ ເຊິ່ງໄດ້ກຳນົດໃນປະມວນກົດໝາຍອາຍາສະບັບນີ້ ແລະ ກົດໝາຍສະບັບອື່ນທີ່ກຳນົດການກະທຳຜິດທາງອາຍາ ແລະ ໂທດ ການປະຫານຊີວິດໃຫ້ປະຕິບັດດ້ວຍການຍິງເປົ້າ ຫ້າມລົງໂທດປະຫານຊີວິດໃສ່ຜູ້ກະທຳຜິດທີ່ມີອາຍຸຕ່ຳກວ່າ ສິບແປດ ປີ ແມ່ຍິງຖືພາ แม่ที่เลี้ยงลูกน้อยอายุแต่ สาม ปีลงมา ผู้ที่มีอายุแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้พิการทางสมองในเวลากระทำผิด หรือในเวลาตัดสิน หรือในเวลาปฏิบัติโทษ โดยลงโทษตัดอิสรภาพตลอดชีวิต หมายความว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แม่ยิงกำลังถือพาและแม่ยิงที่กำลังเลี้ยงลูกน้อยอายุต่ำกว่า สาม ปี ผู้สูงอายุนับแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปกระทำความผิดเวลาตัดสินหรือปฏิบัติโทษ แม่นให้จำคุกตลอดชีวิตแทนการประหาร เห็นว่าลาวเฮามีการกำหนดโทษประหารชีวิตไว้ในกฎหมายอย่างจะแจ้งแต่เป็นหยังในทางปฏิบัติแม่นบ่ได้มีการประหารชีวิตเป็นย้อนหยังควรมีหรือบ่มี ประเด็นในเรื่องนี้ท่านพลเอกวิไล หล้าคำฟอง รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบได้ให้คำเห็นว่า
บ่ประหารนี่มันบ่เข็ดบ่หลาบเด้มันบ่ย้านเด้เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าว่าคันประหารนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่หลายปานใดประมาณ ห้าหกร้อย คน แต่ว่าจักสิเอามื้อใดประหาร เพราะว่าอยู่ในกฎหมายยังบ่ทันมีละเอียดว่าแดนประหารอยู่ไสไผสิเป็นผู้ประหารเนาะและประหารด้วยวิธีใดสิฉีดยาซักยาบ่คันเฮ็ดตัวนี้ไปภาษากลท่วงได้เดี๋ยวนี้เขาก็บ่อยากให้เฮ็ดแบบเปิดเผยนั่นน่ะเนาะคันเฮาเฮ็ดแบบซักหวานซักยาหรือว่าอันนี้เขาฮู้ข่าวเขาก็เว้าจำเป็นเดี๋ยวนี้ได้อภัยโทษ
เฮามาวิเคราะห์กันว่า ลาวเฮากำหนดโทษประหารในทางกฎหมายแต่บ่ได้ปฏิบัตินี้เป็นย้อนหยังนี้อาจเป็นปัญหาในเรื่องการปฏิบัติกฎหมายและอาจเป็นจุดอ่อนให้กฎหมายข้ออื่นๆหรือบ่เฮาสามารถลบกฎหมายข้อนี้ออกและประกาศเป็นรัฐที่บ่มีโทษประหารชีวิตไปเลยดีบ่มาฟังกัน มีหลายเหตุผลที่ลาวเฮามีโทษประหารชีวิตในกฎหมายแต่บ่ค่อยปฏิบัติในตัวจริง ความกดดันสากล มีการกดดันจากองค์การสิทธิมนุษย์สากลและประเทศอื่นๆให้ยกเลิกโทษประหารชีวิต การเปลี่ยนแปลงทัศนะ ผู้นำและสังคมลาวอาจมีทัศนะที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความเหมาะสมของโทษประหารชีวิต ความกังวลด้านสิทธิมนุษย์ การรับรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับปัญหาสิทธิมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับโทษประหารชีวิต ความย้านกลัวต่อความผิดพลาด ความเป็นไปได้ของการประหารชีวิตผู้บริสุทธิ์โดยผิดพลาด นโยบายยุติธรรมที่เปลี่ยนแปลง การเน้นหนักใส่การฟื้นฟูแทนการลงโทษ การรักษาไว้เพื่อป้องกัน การรักษาโทษประหารชีวิตไว้อาจเป็นเครื่องมือในการยับยั้งอาชญากรรมร้ายแรง ขบวนการทางการเมืองที่ช้า การยกเลิกโทษประหารชีวิตอาจต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย ความคิดเห็นสาธารณะ อาจมีการสนับสนุนจากประชาชนบางส่วนให้รักษาโทษประหารชีวิตไว้ การประนีประนอมทางการเมือง การรักษาไว้ในกฎหมายแต่บ่ปฏิบัติอาจเป็นช่องว่างระหว่างกลุ่มต่างๆในสังคม ความลังเลทางวัฒนธรรม อาจมีความขัดแย้งระหว่างค่านิยมดั้งเดิมและแนวคิดสากล ການມີໂທດປະຫານຊີວິດໃນກົດໝາຍແຕ່ບໍ່ປະຕິບັດສະທ້ອນໃຫ້ເຫັນເຖິງການປ່ຽນແປງທີ່ຊັກຊ້າ ແລະ ຄວາມຊັບຊ້ອນຂອງບັນຫານີ້ໃນລາວ. ເຮົາມາເບິ່ງປະເທດອ້ອມຂ້າງຂອງລາວເຮົາມີໂທດປະຫານຊີວິດຫຼືບໍ່ເລີ່ມຕົ້ນທີ່ປະເທດກຳປູເຈຍກັນກ່ອນເລີຍ. ກຳປູເຈຍບໍ່ມີໂທດປະຫານຊີວິດ. ຂໍ້ມູນສຳຄັນກ່ຽວກັບສະຖານະການໃນກຳປູເຈຍມີດັ່ງນີ້. ການຍົກເລີກ ກຳປູເຈຍໄດ້ຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດຢ່າງສົມບູນໃນປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍແປດສິບເກົ້າ. ລັດຖະທຳມະນູນ ມາດຕາ ສາມສິບສອງ ຂອງລັດຖະທຳມະນູນກຳປູເຈຍຫ້າມໂທດປະຫານຊີວິດຢ່າງຈະແຈ້ງ. ເຫດຜົນ ການຍົກເລີກນີ້ເກີດຂຶ້ນຫຼັງຈາກຊ່ວງເວລາຂອງຄວາມຮຸນແຮງ ແລະ ການລະເມີດສິດທິມະນຸດພາຍໃຕ້ລະບອບຂະເໝນແດງ. ໂທດສູງສຸດ ປັດຈຸບັນ ໂທດສູງສຸດໃນກຳປູເຈຍແມ່ນການຈຳຄຸກຕະຫຼອດຊີວິດ. ສະຖານະສາກົນ ກຳປູເຈຍເປັນໜຶ່ງໃນບັນດາປະເທດໃນອາຊີຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ທີ່ໄດ້ຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດຢ່າງສົມບູນ. ສົນທິສັນຍາສາກົນ ກຳປູເຈຍໄດ້ໃຫ້ສັດຕະຍາບັນອະນຸສັນຍາສາກົນວ່າດ້ວຍສິດທິພົນລະເມືອງ ແລະ ສິດທິທາງການເມືອງ ເຊິ່ງສະໜັບສະໜູນການຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດ. ຄວາມຄິດເຫັນສາທາລະນະ ເຖິງແມ່ນວ່າຈະມີການຖົກຖຽງກັນເປັນບາງຄັ້ງຄາວກ່ຽວກັບການນຳໂທດປະຫານຊີວິດກັບຄືນມາສຳລັບອາຊະຍາກຳທີ່ຮ້າຍແຮງ ແຕ່ລັດຖະບານຍັງຄົງຢືນຢັນຈຸດຢືນຕໍ່ຕ້ານໂທດປະຫານຊີວິດ. ການຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດຂອງກຳປູເຈຍແມ່ນໜຶ່ງໃນຕົວຢ່າງທີ່ສຳຄັນຂອງການປະຕິຮູບກົດໝາຍໃນພາກພື້ນ ແລະ ສະແດງໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມມຸ່ງໝັ້ນຂອງປະເທດໃນການປົກປ້ອງສິດທິມະນຸດ ແລະ ປະຕິເສດການໃຊ້ຄວາມຮຸນແຮງທີ່ຮ້າຍແຮງທີ່ສຸດໂດຍລັດ. ປະເທດໄທ ປະເທດໄທຍັງຄົງມີໂທດປະຫານຊີວິດໃນລະບົບກົດໝາຍຂອງຕົນ. ຂໍ້ມູນສຳຄັນກ່ຽວກັບໂທດປະຫານຊີວິດໃນໄທມີດັ່ງນີ້. ສະຖານະ ໄທຍັງຄົງຮັກສາໂທດປະຫານຊີວິດ ແລະ ຍັງມີການປະຕິບັດຢູ່. ອາຊະຍາກຳທີ່ຖືກລົງໂທດ ສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນສຳລັບອາຊະຍາກຳຮ້າຍແຮງ ເຊັ່ນ ການຄ້າຢາເສບຕິດ ການຄາດຕະກຳ ການຂົ່ມຂືນທີ່ມີການຄາດຕະກຳ ແລະ ອາຊະຍາກຳທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກັບການກໍ່ການຮ້າຍ. ວິທີການ ໃນປີ ສອງພັນສາມ ໄທໄດ້ປ່ຽນວິທີການປະຫານຊີວິດຈາກການຍິງເປົ້າມາເປັນການສັກຢາປະຫານ. ການປະຕິບັດ ການປະຫານຊີວິດຍັງຄົງເກີດຂຶ້ນໃນໄທ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເກີດຂຶ້ນເປັນປະຈຳ. ການປະຫານຊີວິດຄັ້ງລ່າສຸດເກີດຂຶ້ນໃນປີ ສອງພັນສິບແປດ ຫຼັງຈາກບໍ່ມີການປະຫານຊີວິດມາເປັນເວລາ ເກົ້າ ປີ. ແນວໂນ້ມ ມີການຖົກຖຽງກັນຫຼາຍຂຶ້ນກ່ຽວກັບການຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດ ແຕ່ຍັງບໍ່ມີການປ່ຽນແປງນະໂຍບາຍທີ່ສຳຄັນ. ການວິຈານສາກົນ ອົງການສິດທິມະນຸດສາກົນໄດ້ຮຽກຮ້ອງໃຫ້ໄທຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດ. ການປ່ຽນແປງທາງກົດໝາຍ ໃນປີ ສອງພັນສິບສອງ ໄທໄດ້ຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດສຳລັບຜູ້ກະທຳຜິດທີ່ມີອາຍຸຕ່ຳກວ່າ ສິບແປດ ປີ. ທາງເລືອກອື່ນ ມີການໃຊ້ການລົດໂທດ ແລະ ການອະໄພໂທດຫຼາຍຂຶ້ນໃນບາງກໍລະນີ ແຕ່ໂທດປະຫານຊີວິດຍັງຄົງເປັນທາງເລືອກສຳລັບອາຊະຍາກຳຮ້າຍແຮງທີ່ສຸດ. ເຖິງແມ່ນວ່າໄທຍັງຄົງມີໂທດປະຫານຊີວິດ ແຕ່ການໃຊ້ໂທດນີ້ໄດ້ຫຼຸດລົງໃນຊຸມປີຫຼັງໆມານີ້ ແລະ ມີການຖົກຖຽງກັນຫຼາຍຂຶ້ນກ່ຽວກັບຄວາມເໝາະສົມຂອງມັນ. ປະເທດຫວຽດນາມ ຫວຽດນາມຍັງຄົງມີໂທດປະຫານຊີວິດໃນລະບົບກົດໝາຍຂອງຕົນ. ນີ້ແມ່ນຂໍ້ມູນສຳຄັນກ່ຽວກັບໂທດປະຫານຊີວິດໃນຫວຽດນາມ. ໜຶ່ງ ສະຖານະ ຫວຽດນາມຍັງຄົງໃຊ້ໂທດປະຫານຊີວິດ ແລະ ມີການປະຕິບັດຢູ່. ສອງ ອາຊະຍາກຳທີ່ຖືກລົງໂທດ ໂທດປະຫານຊີວິດໃຊ້ສຳລັບອາຊະຍາກຳຮ້າຍແຮງຫຼາຍປະເພດ ລວມທັງ ການຄ້າຢາເສບຕິດ ການຄາດຕະກຳ กານສໍ້ລາດบังหลวง การก่อการร้าย อาชญากรรมเศรษฐกิจที่ร้ายแรง อาชญากรรมต่อความมั่นคงของชาติ เวียดนามใช้การสักยาประหารเป็นวิธีการประหารชีวิต สี่ การปฏิบัติ การประหารชีวิตยังคงเกิดขึ้นเป็นประจำในเวียดนาม แต่ตัวเลขที่แน่นอนบ่ได้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ เวียดนามประหารเจืองมีหลานเศรษฐีผู้ร่ำรวยจากการฉ้อโกง ห้า แนวโน้ม ในซุมปีหลังมานี้ เวียดนามได้ลดจำนวนอาชญากรรมที่สามารถถูกลงโทษด้วยการประหารชีวิต แต่ยังบ่มีแผนที่จะยกเลิกทั้งหมด หก การวิจารณ์สากล องค์การสิทธิมนุษย์สากลได้วิจารณ์เวียดนามสำหรับการใช้โทษประหารชีวิต โดยเฉพาะสำหรับอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เจ็ด ข้อยกเว้น เวียดนามบ่ใช้โทษประหารชีวิตกับผู้กระทำผิดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แม่หญิงถือพา หรือแม่ที่มีลูกอายุต่ำกว่า สามสิบหก เดือน ถึงแม้ว่าเวียดนามได้ลดจำนวนอาชญากรรมที่สามารถถูกลงโทษด้วยการประหารชีวิต แต่มันยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้โทษประหารชีวิตหลายที่สุดในโลก ประเทศเมียนมา เมียนมามีโทษประหารชีวิตในระบบกฎหมายของตน ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโทษประหารชีวิตในเมียนมามีดังนี้ หนึ่ง สถานะ เมียนมายังคงมีโทษประหารชีวิตในกฎหมาย สอง การปฏิบัติ ถึงแม้ว่าจะมีโทษประหารชีวิต แต่เมียนมาถูกพิจารณาว่าเป็นประเทศที่ยกเลิกในทางปฏิบัติเป็นเวลาหลายปี บ่มีการประหารชีวิตที่ฮู้จักนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สาม อาชญากรรมที่ถูกลงโทษ โทษประหารชีวิตสามารถถูกกำหนดสำหรับอาชญากรรมร้ายแรงหลายประเภท รวมทั้งการฆาตกรรม การค้ายาเสพติด และอาชญากรรมต่อรัฐ สี่ การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หลังจากการรัฐประหารทางทหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรายงานว่ารัฐบาลทหารได้นำใช้โทษประหารชีวิตอีกครั้ง ส่วนหลายแม่นต่อนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ห้า การตัดสินลงโทษใหม่ นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรายงานว่าศาลทหารได้ตัดสินลงโทษประหารชีวิตหลายคน รวมทั้งนักเคลื่อนไหวประชาธิปไตยและผู้ต่อต้านรัฐบาล หก การวิจารณ์สากล การนำใช้โทษประหารชีวิตคืนใหม่โดยรัฐบาลทหารได้รับการประณามอย่างกว้างขวางจากชุมชนสากลและองค์การสิทธิมนุษย์ เจ็ด ความโปร่งใส ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการตัดสินลงโทษประหารชีวิตและการปฏิบัติในเมียนมาแม่นยากที่จะได้รับ โดยเฉพาะนับตั้งแต่การรัฐประหาร สถานการณ์ในเมียนมามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไววา และการนำใช้โทษประหารชีวิตในปัจจุบันแม่นหัวข้อที่น่าเป็นห่วงสำหรับองค์การสิทธิมนุษย์และชุมชนสากล ประเทศจีน สาธารณรัฐประชาชนจีนยังคงมีโทษประหารชีวิต นี้แม่นข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโทษประหารชีวิตในจีน หนึ่ง สถานะ จีนยังคงใช้โทษประหารชีวิตและเป็นหนึ่งในประเทศที่ปฏิบัติการประหารชีวิตหลายที่สุดในโลก สอง อาชญากรรมที่ถูกลงโทษ โทษประหารชีวิตใช้สำหรับอาชญากรรมหลายประเภท รวมทั้ง การค้ายาเสพติด การฆาตกรรม การฉ้อราษฎร์บังหลวง การก่อการร้าย ການທໍລະຍົດ ອາຊະຍາກຳທາງເສດຖະກິດທີ່ຮ້າຍແຮງ ສາມ ວິທີການ ວິທີການປະຫານຊີວິດທີ່ໃຊ້ກັນທົ່ວໄປແມ່ນການຍິງເປົ້າ ແລະ ການສັກຢາປະຫານ ສີ່ ສະຖິຕິ ຈີນບໍ່ເປີດເຜີຍຕົວເລກທີ່ແນ່ນອນຂອງການປະຫານຊີວິດ ແຕ່ອົງການນິລະໂທດກຳສາກົນເຊື່ອວ່າຈີນປະຫານຊີວິດຫຼາຍພັນຄົນຕໍ່ປີ ຫ້າ ການປະຕິຮູບ ໃນຊຸມປີຫຼັງໆມານີ້ ຈີນໄດ້ຫຼຸດຈຳນວນອາຊະຍາກຳທີ່ສາມາດຖືກລົງໂທດດ້ວຍການປະຫານຊີວິດ ແຕ່ຍັງບໍ່ມີແຜນທີ່ຈະຍົກເລີກທັງໝົດ ຫົກ ຂະບວນການທາງກົດໝາຍ ໃນປີ ສອງພັນເຈັດ ຈີນໄດ້ນຳໃຊ້ລະບົບທີ່ສານສູງສຸດປະຊາຊົນຕ້ອງທົບທວນຄຳຕັດສິນປະຫານຊີວິດທັງໝົດ ເຈັດ ການວິຈານສາກົນ ອົງການສິດທິມະນຸດສາກົນໄດ້ວິຈານຈີນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງສຳລັບການໃຊ້ໂທດປະຫານຊີວິດຢ່າງກວ້າງຂວາງ ແປດ ຄວາມໂປ່ງໃສ ຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບການຕັດສິນລົງໂທດປະຫານຊີວິດ ແລະ ການປະຕິບັດໃນຈີນມັກຈະຈຳກັດ ເຮັດໃຫ້ຍາກທີ່ຈະປະເມີນຂອບເຂດການໃຊ້ຢ່າງເຕັມສ່ວນ ເກົ້າ ຂໍ້ຍົກເວັ້ນ ຈີນບໍ່ໃຊ້ໂທດປະຫານຊີວິດກັບຜູ້ກະທຳຜິດທີ່ມີອາຍຸຕ່ຳກວ່າ ສິບແປດ ປີໃນເວລາກະທຳຜິດ ຫຼື ແມ່ຍິງຖືພາ ເຖິງແມ່ນວ່າຈີນໄດ້ຫຼຸດການໃຊ້ໂທດປະຫານຊີວິດໃນບາງດ້ານ ແຕ່ມັນຍັງຄົງເປັນໜຶ່ງໃນປະເທດທີ່ໃຊ້ໂທດປະຫານຊີວິດຫຼາຍທີ່ສຸດໃນໂລກ ແລະສຸດທ້າຍມີຄຳຖາມວ່າ ລາວເຮົາຄວນຍົກເລີກໃນທາງກົດໝາຍບໍ່ເພາະບໍ່ໄດ້ປະຕິບັດ ການບໍ່ໄດ້ປະຕິບັດໂທດປະຫານຊີວິດໃນຕົວຈິງ ແຕ່ຍັງຄົງມີໃນກົດໝາຍສາມາດສ້າງບັນຫາໄດ້ດັ່ງນີ້ ໜຶ່ງ ມັນສາມາດສ້າງຄວາມສັບສົນໃນລະບົບຍຸຕິທຳ ສອງ ອາດເຮັດໃຫ້ເກີດຄວາມບໍ່ແນ່ນອນສຳລັບຜູ້ຕ້ອງຫາ ແລະ ຄອບຄົວຂອງພວກເຂົາ ສາມ ມັນອາດຈະເຮັດໃຫ້ກົດໝາຍອື່ນໆຖືກເບິ່ງວ່າບໍ່ໄດ້ຮັບການບັງຄັບໃຊ້ຢ່າງຈິງຈັງ ສີ່ ອາດຈະເປັນການສິ້ນເປືອງຊັບພະຍາກອນໃນການຮັກສາໂຄງສ້າງທາງກົດໝາຍທີ່ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ການຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດອອກຈາກກົດໝາຍຢ່າງເປັນທາງການ ອາດຈະເຮັດໃຫ້ລະບົບກົດໝາຍມີຄວາມໂປ່ງໃສ ແລະ ສອດຄ່ອງກັບການປະຕິບັດຕົວຈິງຫຼາຍຂຶ້ນ ເຖິງຢ່າງໃດກໍຕາມ ການຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດອອກຈາກກົດໝາຍກໍອາດຈະເປັນບັນຫາທາງການເມືອງທີ່ອ່ອນໄຫວ ແລະ ອາດຈະຕ້ອງໄດ້ຮັບການສະໜັບສະໜູນຈາກສາທາລະນະ ທ່ານເດຄິດວ່າດຽວໃດມີຄຳຕອບໃຫ້ເລືອກ ໜຶ່ງ ມີໂທດປະຫານຊີວິດແລະບັງຄັບໃຊ້ຢ່າງແທ້ຈິງ ສອງ ມີໂທດປະຫານຊີວິດໃນທາງກົດໝາຍແຕ່ບໍ່ມີໃນທາງປະຕິບັດ ສາມ ຍົກເລີກໂທດປະຫານຊີວິດທັງໃນທາງກົດໝາຍແລະທາງປະຕິບັດ ຫຼືປະກາດເປັນລັດບໍ່ມີໂທດປະຫານຊີວິດໄປເລີຍ.